จักจั่น อคัมย์สิริ ได้เผยภาพการ์ดแต่งงานเรียบหรูดีไซน์เก๋สุดโรแมนติกใน ไอ จี ของเธอ โดยมีกำหนดฉลองงานวิวาห์ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องฉัตราบอลลูม โรงแรมสยามเคมปินสกี้ กรุงเทพมหานคร โดยจักจั่นและเจ้าบ่าวคุณเควัฒนาได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้งานฉลองมงคลสมรสถูกเลื่อนออกไปจากกำหนดเดิม ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับจักจั่นและเจ้าบ่าวคุณเควัฒนาสำหรับงานฉลองวิวาห์ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ